สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบกับตักกับ takgetboo อีกแล้ว วันนี้มาด้วยเอ่อช่องเอ่อรายการใหม่นะแต่จริงๆก็ตักทำคลิปแบบนี้หลายครั้งแล้วแหละ แต่เอานี้ถือว่าคลิปนี้เป็นคลิปเริ่มต้นด้วยชื่อนี้แล้วกันเนาะคลิปนี้จะใช้ชื่อว่าแต่งหน้าแต่งตาก็จะเป็นการแต่งหน้าลุคต่างๆ หรืออะไรต่างๆ ที่อาจจะไม่ใช่การรีวิวเนาะไม่ใช่การรีวิวรีวิวด้วยอ่ะอย่างเช่นตักจะมีการแต่งหน้าด้วยใช้แบรนด์เดียวอย่างแต่งหน้าแต่งหน้าตามใจแบรนด์หรือลองแต่งอะไรอย่างนี้ใช่ไหมก็อันนั้นจะเป็นการใช้แบรนด์เดียวหรืออะไรก็แล้วแต่เนาะแต่ว่าอันนี้จะเป็นการใช้แบรนด์มั่วซั่วรวมๆกันแต่งหน้าให้ดูแล้วกันสำหรับ อี พี หนึ่ง อี พี นี้ลองแต่งเนาะก็จะมาแต่งหน้าลุคง่ายๆโดยคอนเซปต์คือเครื่องสำอางวันนี้จะใช้เครื่องสำอางที่เขาขึ้นชื่อว่าสำหรับของผู้ชายทั้งหมดเนาะเดี๋ยวลองดูกันว่าไอ้เครื่องสำอางสำหรับผู้ชายทั้งหมดเนี่ยพอแต่งออกมาแล้ว หน้าตาจะได้แบบไหนเนาะเดี๋ยวเรามาลองกันดีกว่าเนาะก่อนจะแต่งให้ดูก่อนอันนี้หน้าหน้าสดเนาะก็หน้าลงมาแค่ลงแค่สกินแคร์แล้วก็ กันแดดเนาะแล้วก็ลงเอ่อตัวสเปรย์ฉีดหน้ามาแค่นั้นเนาะไม่ได้ทำอะไรอย่างอื่นเลยก็เดี๋ยวจะ มาเริ่มแต่งให้ดูหน้าแล้วก่อนนะอย่างที่บอกว่าหน้าลงแค่สกินแคร์กันแดดมาแล้วก็เอ่อปัญหาผิวของตาคือตาเป็นคนรูขุมขนกว้างเห็นไหมจะรูขุมขนกว้างเนาะ แล้วก็ผิวมันนะผิวค่อนข้างมันแล้วก็ผิวอายุ เออไม่อยากบอกอายุเลยก็จะเลขสี่แล้วเนาะเอออาจใครๆจะไม่เคยรู้อายุตักเท่าไหร่ใครดูดูคลิปนี้จะรู้อายุตักเนาะอ่ะก็ประมาณนี้เนาะประมาณหาผิวตักก็ประมาณนี้แล้วก็สีผิวไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยแต่ตักจะไม่ไม่ใช่คนผิวแพ้ง่ายไม่ใช่มีเออสิวอะไรเงี้ยเนาะขออนุญาตลงเป็น no sebum stick ก่อนแล้วกันเนาะก็เป็นตัวคุมมันเนาะช่วยคุมมันเนาะ no sebum ก็อยู่แล้วคือ sebum คือความมันบนผิวใช่ไหมก็ no sebum ก็คือตัวคุมความมันบนผิวตัวนี้จะเป็นของแบรนด์เอ่อ sixty bricks เนาะตักซื้อมาจากเอ่อ G Market เนาะต้องบอกว่าอันเนี้ยเขาเป็นแบรนด์เครื่องสำอางของผู้ชายเนาะเป็นมีสกินแคร์ด้วยนะที่รู้ก็เป็นแบรนด์ในเครือของเอ่อแมนโยเนาะแมนโยเนาะแมนโยใครอาจจะเคยรู้จักว่าพวกสกินแคร์ทั้งหลายแหละเออแมนโยเนาะก็อันนี้เขาจะมาในรูปแบบ stick เนาะก็เป็นอันนี้ยังบอกเลยว่าไม่เคยใช้เลยเนี่ยแต่ซื้อมาเนาะก็ลักษณะก็จะเป็นแท่งแบบนี้ เป็น stick อ่ะเนาะก็จะเป็นแบบ เนื้อแบบ ครีมครีมฟิล์มฟิล์มอ่ะแต่ว่าอาจจะมีเอ่ออะไรนะเออเขาเรียกอะไรนะซิลิโคนอะไรอย่างงี้ป่ะไม่แน่ใจนะก็ตั้งจะป้ายบริเวณ หน้าแก้มแล้วกันเนาะ ป้ายบริเวณหน้าแก้ม แล้วก็ T-zone แล้วกันเนาะ ก็ กลิ่นเขาก็จะแบบว่าอืม มีความเย็นๆหน่อยอ่ะมันมันแมนอ่ะเออเออกลิ่นแบบผู้ชายผู้ชายแมนแมนเลยอ่ะเออเนี่ยแล้วก็จะแต้มแต้มไปแล้วกันเนาะเออเกลี่ยๆหน่อยแล้วกันเนาะเมื่อลงไปที่ผิวอ่ะมันจะมีความรู้สึกว่ามันมันมันหน่อยอ่ะเออมันมันมันลื่นๆเนาะเหมือนเป็นซิลิโคนแล้วก็ทำให้ผิวมัน matte อืมเนี่ยผิว matte เลยอ่ะเออทำให้ผิวมันค่อนข้าง matte matte ลงไปเลย ก็ทาลงไปก่อนเนาะ เฮ้ยทาไปเรื่อยๆรู้สึกเย็นว่ะมันมีความเย็นๆที่ผิวด้วยนะเออเออเย็นมันเย็นผิวจริงๆไม่ได้คิดไปเอง มันให้ความรู้สึกเย็นๆที่ผิวด้วยเออเนี่ยตอนนี้เริ่มเย็นละเออเนาะโอเคต่อไปเย็นแล้วเนี่ยเริ่มเย็นละเย็นหน้ามากเลยเออผู้ชายน่าจะชอบเนาะอะไรที่มันเป็น menthol menthol แบบเนี้ยเออ โอเคตัวผิวเนาะเดี๋ยวขอลงที่ผิวเลยเนาะวันนี้จะใช้เป็น หกสิบ Bricks เหมือนกันเนาะตัวนี้ หกสิบ Bricks เหมือนกัน หกสิบ Bricks ตัวนี้ชื่อ Color Drop Water บี บี เหมือนกันเนาะเป็นแบรนด์เดียวกับตัวนี้แหละตัวเมื่อกี้นี้แหละเออเนาะ ก็มาลองดูตัวนี้เขารู้สึกว่าเขาจะมีแค่สีเดียวนะก็จะเป็น บี บี ของผู้ชายก็มี เอส พี เอฟ ยี่สิบสอง พี เอ สองบวกเนาะเขาก็บอกว่าเป็น natural skin tone liquid type อืมเนาะยังไม่เคยลองเหมือนกันแต่แกะเออยังไม่เคยใช้แต่ออกมาลองแล้วเนาะออกมาลองแล้วหนึ่งทีเอออันนี้คือเช็คอิทเขาบอกให้ให้ให้เกียร์ไอให้เขย่าก่อนเนาะก่อนใช้ขวดเขาจะเป็นอุ้ยขวดเขาจะเป็นขวดแก้วแบบนี้ เป็นขวด drop อะหัว drop อะเออหัว drop อะหัวบีบเงี้ยเออก็ จะเขียนตามเหมือนใต้กล่องเลยเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูเนื้อกันก่อน แต่เนื้อเขาเป็นน้ำเลยนะเห็นปะชะลูดเลยแต่สีต้องบอกว่าสีเขาจะมีความออก ติ่งชมก็ยังไม่รู้เป็นอะไรเนาะ เออเครื่องสำอางเกาหลีถึงแม้จะเป็นของผู้ชายมันก็ชอบแอบมีติ่งชมพูนิดๆเออถึงแม้จะออกเหลืองนะเนี่ยเหลืองแต่ว่ามันจะมีติ่งชมพูนิดนึงอ่ะเออก็ยังมีติ่งชมพูอยู่อ่ะเออไม่ใช่ว่ามันจะเหลืองเลยอย่างเดียวนะวันนี้ตั๊กขออนุญาตลงโดยใช้ฟองน้ำนะใช้ฟองน้ำรู้สึกตัวนี้ของยี่ห้ออะไรจำไม่ได้แล้วน่าจะเป็นของ อะไรนะ เออ เออนั่นแหละจำไม่ได้ละช่างมันแล้วกันเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวถ้านึกออกจะบอกทีแล้วกันนะขออนุญาตไม่หยดลงไปที่หน้านะแนะนำเวลานี่ไม่นะครับคุณผู้ชายอืมเนาะ ให้หยดลงไปบนฝ่ามือก่อนแล้วก็ ให้ warm เนาะให้ warm ให้ warm ก่อน เนาะ warm warm มันอ่ะอืมเนาะ แล้วค่อยแตะลงไปหรือจะใช้ฟองน้ำจุ่มก็ได้แล้วแต่เนาะแต่ถ้าขออนุญาตใช้วิธี แตะเอาจากฝ่ามือตรงนี้เนาะแล้วก็ขอหน้ากระจกวันนี้จะไม่ลงจะไม่ลงอะไรนะเยอะนะลงแค่แบบบริเวณ จะใช้วิธีไม่ลงทั้งหน้านะอืมแล้วก็จะใช้งานผิวให้น้อยที่สุดเนาะ อย่างที่บอกว่าวันนี้จะไม่ใช่คลิปรีวิวนะ ต้องบอกว่าแต่เนื้อตัวนี้ก็เกลี่ยง่ายนะเออเกลี่ยง่ายแล้วก็ มีความบางอยู่เห็นว่าเนี่ยลงละ matte เลยอะ พอเราลงตัวซีรั่มเมื่อกี้ก่อนอะแล้วเราลงมาลงตัวเนี้ยอืมเนื้อนี่แบบ ผิวนี่แบบเนียนกริบ matte แป้งไปเลยอะเออเนาะมันก็น่าจะ ช่วยช่วยก่อนนะเออ ต้องบอกก่อนว่าลุควันนี้มันจะไม่ได้กริบเนาะมันจะไม่ได้กริบมากอะเออมันก็จะแบบมีริ้วรอยให้หลงเหลืออยู่บ้างนะถ้าจะลงแค่บริเวณหน้าแก้มแล้วก็ทีโซนนะ แล้วที่เหลือเราจะใช้ที่เหลือจากมือเนี่ยเกลี่ยให้ทั่วหน้าเนาะที่เหลือเนี่ยเกลี่ยให้ทั่วหน้าใช้แค่นี้พอละ อ่ะงานผิวจะประมาณนี้เนาะ อ่ะประมาณนี้ ก็จะเห็นว่ามันก็ยังจะมีแบบความหลงเหลือรอย ยุทธศาสตร์ต่างๆยังหลงเหลือมากมายแต่ว่ามันก็จะทำให้ผิวดูลุก เอ่อดูสว่างสดใสมากขึ้นเนาะดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้นเนาะแล้วก็เนื้อผิว matte แห้งเออไม่ใช่แห้งนะ matte เออ matte ไปเลยเนาะอืม สบายผิวอ่ะเดี๋ยวมาต่อตัวต่อไปเนาะว่าจะลงอะไรเนาะลุคนี้ตะขออนุญาตลงแบบเอ่อลง contour แล้วก็ shading นิดนึงเนาะจะใช้เป็นของดาชูเมนส์เนาะอันนี้เราเคยรีวิวไปแล้วลองไปดูได้ในช่องตักแล้วกันเนาะแบรนด์ดาชูตักรีวิวไว้ทั้งหลายชิ้นเลยแหละทั้งแบรนด์ของของแบรนด์เนี่ยทั้งแบรนด์เลย อันนี้เขาจะมีสองหัวเนาะมีมีเป็นสีเข้มกับสีอ่อนเห็นไหมด้านนี้จะเป็นสีอ่อนด้านนี้จะเป็นสีเข้มวันนี้ขออนุญาตใช้สีเข้มเลยแล้วกันเนาะสีอ่อนมันไม่ค่อยเห็นอะไรเลยอะลงไปก็ งั้นๆ ก็จะ shading บริเวณแก้ม นี่ไปเลยนะ แล้วก็ตรงนี้เพราะเราเป็นคนมีคนมีแก้มอะหน้าแก้มตรงนี้ เนาะ วันนี้อาจจะไม่ได้ลงแก้มเท่าไหร่นะแล้วก็หน้าหน้านี้ เนาะ โอเคแล้วเดี๋ยวเราจะใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะฟองน้ำเมื่อกี้แหละที่เราใช้ เอ่อ เอ่อลงเขาเรียกอะไรลงรองพื้นอ่ะ ก็ค่อยๆเกลี่ยไปนะ จะเห็นว่าพอเกลี่ยแล้วว่าสีมันก็ไม่ได้ชัดอะไรเท่าไหร่หรอกอืมเห็นปะ แต่ถ้าก็สีมันกำลังดีสำหรับ คุณผู้ชายอ่ะเออสีมันไม่ได้แบบอืมสีมันมีความแบบ ออกส้มอ่ะแต่ไม่ได้ส้มเยอะอ่ะเพราะว่า contour หรือ shading อะไรเงี้ยบางทีมันชอบแบบออกส้มเยอะอะไรเงี้ยอืมอันนี้ก็ออกน้ำตาลอ่ะไม่ได้ส้มเท่าไหร่อืม อืมแล้วก็เกลี่ยง่ายด้วยนะ ก็ลงแล้วก็ประมาณนี้ อืม มันก็จะทำให้มีสีนิดนึงด้วยนะจริงๆอ่ะตักบอกให้เลยว่าคุณผู้ชายอ่ะถ้าเกิดแบบ ไม่อยากให้แก้มมีสีอะไรมากมายอ่ะใช้ด้านนี้ก็ได้ด้านด้านเนี้ย แล้วก็ทาบริเวณตรงเนี้ยหน้าแก้มแล้วก็หรือใช้สีเข้มนั้นนิดนึงแล้วก็เกลี่ยๆเอาให้มันเหมือนเป็นอะไรนะให้เหมือนเป็น blush on อ่ะแต่เป็น blush on ที่เป็นสีน้ำตาลอ่ะเออ ลงไปนิดนึงก็ได้เนาะแล้วก็เกลี่ยๆเอาแต่ก็จะลงประมาณนี้แค่นี้พอ โอเค ขั้นตอนต่อไปขอไปที่งานคิ้วเนาะ งานคิ้วกลับมาที่ของหาง่ายมั่งเนาะ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้วเนาะ ของ Intuit Men ของ Intuit Men เนาะ Brow Liner เนาะเขาก็จะมีหัวสองด้าน หัว spoolie กับหัวที่เป็นหัวเขียนคิ้ว เป็นหัวดินสอแบบนี้ คืออันนี้คือหัวเขาจะเป็นสามเหลี่ยมไม่รู้เห็นปะนะ เออ มันเป็นสามเหลี่ยม แต่ว่ามันเขียนง่ายดี แล้วก็สีค่อนข้างดำ ไม่ใช่ค่อนข้างดำดำเลยแหละ เนาะ ก็เขียนง่ายดี แล้วก็หัวเป็นสามเหลี่ยม แบบนี้เนาะ อืม อ่ะ โอเค แต่ต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้กันคิ้วไม่ได้อะไรเลยนะ เออ นะ ก็ประมาณนี้ แต่ถ้าเป็นคนคิ้วเข้มอยู่แล้ว แต่จะไม่ลงเยอะ เพราะไม่งั้นถ้าทำปกติเนี่ยเห็นว่าหน้าตักจะดุอยู่แล้วนะ แล้วจะลงแค่สะกิดสะกิดแค่บริเวณปลายๆแถวๆนี้พอเนาะ บริเวณปลายๆแถวๆนี้พอ จะไม่ค่อยยุ่งกับหัวคิ้วเลย เพราะว่าถ้าเป็นคนคิ้วเข้ม ไม่งั้นมันจะดุกว่าเดิม แล้วก็จะเติมไอ้ที่มันแบบตรงเนี้ย ที่มันดูโล้นๆเนี่ย แค่บริเวณตรงนี้โล้นๆตรงนี้นิดนึงเนาะ โล้นๆนี้ ด้านนี้ก็จะเยอะกว่าด้านนี้ ด้านนี้ก็จะลงเยอะกว่าแค่นั้นพอเนาะ แต่ถ้าใครจะนั่นแนะนำก็ spoolie ก่อนก็ได้ ใช้ spoolie เนี่ย ทวนเข็มเนาะ ทวนเข็มนาฬิกาก่อน ทวนกลับมา อืม คิ้วเรามันไปด้านนี้ใช่ไหม แล้วก็ทวนกลับมาด้านนี้ก่อน แล้วก็ค่อยๆเขี่ยมัน ถ้าใครจะไม่เขียนคิ้วก็แต่งแค่นี้ก็ได้นะ อืม จัดทรงคิ้วพอ เออ พอละ แค่เนี้ยพอ มันก็ได้ แต่ถ้าขอลงนิดนึงแล้วกันเนาะ อย่างที่บอกว่าจะลง บริเวณปลายๆนิดเดียว ขออนุญาตใช้สมาธิลงนิดนึงนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเข้มไป อ่ะ เห็นไหม จะลงแค่นี้ แค่ปลาย เห็นปะ เข้มขึ้นมาเลยเนี่ย ขนาดลงนิดเดียวนะ ไม่งั้นจะเป็นชินจังมากเลย คือถ้าเป็นคนไม่ คิ้วเข้มอยู่แล้วนะ จะไม่ลงเยอะนะครับ แล้วก็ใช้สปูลี่นิดนึง เห็นไหม คิ้วจะเข้มขึ้นมาเป็นชินจังเลยเห็นไหมเนี่ย เออ จริงๆเราไม่เขียนก็ได้นะ แต่วันนี้อยากเขียนหน่อยนิดนึงเนาะ อืม ก็ประมาณนี้ งานคิ้วใช้ Intuit เนาะ อันนี้หาง่าย ต่อไปเราจะไปงาน งาน งานแป้งแล้วเนาะ เดี๋ยวก่อนไปงานแป้งขอแต้มแก้มนิดนึง ก็ตัวนี้เป็น Intuit เหมือนกันเนาะ Intuit Matte and Moist Lip Balm เมนเหมือนกันเนาะ อันนี้ก็เคยรีวิวไปแล้ว ขออนุญาตลงที่แก้ม ก่อนนิดนึงแล้วกันเนาะ จริงๆมันเป็นลิปบาล์มนะ ดังนั้นคือมันก็ไม่ค่อยมีสีหรอก แต่เราอยากได้สีนิดเดียว นิดหน่อย ก็ลงไปที่แก้ม ใครจะใช้นิ้วก็ได้ นิ้ว นี้ก็ได้ หรือจะใช้ ฟองน้ำเนี่ยต้องแนะนำคุณผู้ชายหรือใครแต่งหน้าเริ่มต้นแต่งหน้า หรือคุณผู้หญิงเริ่มแต่งหน้าเริ่มต้นอ่ะ ฟองน้ำเนี่ยซื้อเหอะ จะบอกให้ เออ อุปกรณ์สองอย่างที่แนะนำให้ซื้อนะ จริงๆแล้วก็คือ คุณมีสองอย่างนี้ก็พอแล้ว จริงๆอ่ะ ไอ้ฟองน้ำกับแปรงปัดแป้งพอละ เออ ไม่ต้องเยอะอะ ถ้าเราไม่ได้แต่งอะไรเยอะ เพราะเอาจริงๆแต่ก็ใช้แค่สองอย่างเนี่ย <laughs> บ่อยสุด อืม เออ พอละ โอเค ต่อไปเดี๋ยวขออนุญาตไปที่งาน งานแป้ง งานแป้งวันนี้เดี๋ยวขอใช้สองตัวนะ ขอใช้ทั้งแบบอัดแข็งแล้วก็ใช้ทั้งฝุ่นเนาะ ก็แป้งคอน แข็งคุมความมันเนาะ Intuit เหมือนเดิม Intuit Men อ่า Oil Control Pressed Powder เนาะ ตัวนี้ แล้วก็แป้ง แป้งฝุ่นก็จะใช้สีจันเนาะ For Men แต่ไม่แน่ใจตัวนี้ยังยังหาได้อยู่หรือเปล่านะ นี่เป็นแป้งฝุ่นเนาะ เดี๋ยวขออนุญาตลงแป้งแข็งก่อนแล้วกันเนาะ แป้งแข็ง แป้งคุมมันนะ ปึ๊บ ก็เขาจะมีพับให้ แล้วจะลงแค่บริเวณ อันนี้จะลงแค่บริเวณตรงนี้กับหน้าแก้มเนาะ เพราะว่ามันมัน คือคุมมันแบบสุดๆเลยอะ แต่มานิดเดียวเองเห็นปะ ไม่งั้นหน้ามันจะแป้งมาก พอละ ไอ้ที่เราลงไปเมื่อกี้มันก็จะจางไปอีกอะ ไอ้ ไอ้ที่นั่นอะ อืม อืม ประมาณนี้ ขออนุญาตลง ลงที่แก้มเพิ่มนิดนึงแล้วกันเนาะ ก็ขอลงตัวนี้ สีจันเนาะ สีจัน สีจันจริงๆตัวนี้เขาจะมีพับให้นะ แต่ถ้าขออนุญาตลงด้วยแปรงเนาะ สีจันตัวนี้แป้งมันเขาจะออกเป็นสี สีแบบ อ่ะ ดูเห็นปะ เห็นปะ สีมันจะออกแบบขาวๆเหลืองๆอ่ะ เออ ทั่วหน้า อันนี้จะใช้ทั่วหน้า สุดท้ายละ คิดว่าน่าจะสุดท้ายละ สุดท้ายแล้วก็ตัวเดิมเลยเนาะ ขออนุญาตทาปากนิดนึงให้ปากมีสีก็ Intuit ตัวเมื่อกี้แหละ อืม เนาะ อันนี้เป็นสีศูนย์สองนะ ลืมบอกสีนูดพิงค์ เขาจะ เขาจะมีสองสีเนาะ อืม ถ้าลิปบาล์มแบบเนี้ย ทาไปเลยทั้งปาก ไม่ต้องวอรี่ อืม ให้ปากมันมีสีขึ้นมานิดนึง แล้วก็ขออนุญาต top ด้วย เอ่อ ตัวนี้นิดนึงแล้วกันเนาะ ตัว เอ่อ อันนี้จริงๆขออนุญาตแหกกฎนิดนึงนะ อันนี้ไม่ใช่ของผู้ชายนะ แต่อยากให้มันมีความวาวขึ้นนิดนึง ขออนุญาตเติมนิดนึงนะ ใครไม่มีไม่ต้องลงก็ได้ แต่เราอยากลง ก็ ประมาณนี้ โอเค แล้วก็สุดท้าย อันนี้อาจจะไม่ใช่ของผู้ชายเหมือนกันเนาะ ขออนุญาตแหกกฎก็ของ แม็ก เนาะ ขออนุญาต Facial Spray ลดความ <coughs> ไม่น่าพูดเลยขม ขอลดความแป้ง ไอ้ตัวเนี้ยแนะนำเหมือนกันนะ Facial Spray มีสักยี่ห้อหนึ่งอะไรก็ได้เนาะ เออหลังแต่งหน้าฉีดนิดนึงมันจะลดความแป้งบนหน้าลง แล้วก็จะทำให้ทุกอย่างที่เราแต่งมันกลมกลืนมากขึ้นเนาะ อืมเนาะอ่ะโอเค ประมาณนี้เดี๋ยวกลับมาดู finish look กันไป finish look จริงๆก็ไม่ได้ทำอะไรเพิ่มนะ ไปจัดผมเพิ่มมานิดหน่อยแค่นั้นเองเนาะก็ทั้งหน้าที่เห็นทั้งไม่ใช่ทั้งหน้าหน้าที่เห็นก็คือที่แต่งให้ดูทั้งหมดไม่ได้ทำอะไรเพิ่มเนาะเมื่อกี้ไปจัดผมมาแค่นั้นอ่ะเดี๋ยวลงรูปก่อนแต่งกับหลังแต่งให้ดูเนาะก็จะเห็นว่าหลังแต่งเนี่ยมันก็จะดูมีความสดใสมากขึ้น แต่ว่ามันก็ไม่ได้ดูแบบหน้าลอยวอกเนียนอะไรขนาดนั้นนะมันก็ยังเห็นร่องรอยอะไรต่างๆอยู่เนาะแต่แค่หน้าโดยรวมดูดีขึ้น ดูเป็นผู้เป็นคนมากขึ้น มีสีสันมากขึ้น อาจจะไม่ได้กริบมากเนาะอาจจะไม่ได้กริบมาก ยังเห็นรอยอะไรต่างๆฝ้าเฟอร์อะไรเงี้ยก็ยังอยู่แต่ว่าแค่บางที่บอกว่าหน้ามันจะดูสดใสขึ้น มีความสม่ำเสมอของผิวดูสีผิวสม่ำเสมอมากขึ้น ปากมีสีสันมากขึ้น แก้มมีสีสันมากขึ้นเนาะอะไรต่างๆดูดีขึ้น ก็ไปลองแต่งดูแล้วกัน แล้วก็ finish แต่งออกมาก็จะได้รูปประมาณนี้สำหรับแต่งหน้าแต่งตา อี พี แรก อี พี นี้นะ อี พี นี้เนาะใช้เครื่องสำอางที่เขาบอกว่าสำหรับผู้ชายมาแต่งหน้าให้ดูก็จะได้ลุคประมาณนี้เนาะก็ คลิปนี้ไว้ประมาณนี้แล้วกันเนาะยังไงก็เหมือนกันเหมือนเดิมไม่ใช่เหมือนกันเหมือนเดิมเนาะรักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง takgetboo แล้วก็ฝากติดตามกันไปเรื่อยๆว่าตักจะเอาอะไรมานำเสนอเนาะต่อไปเนาะยังไงวันนี้ตักลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายครับสวัสดีครับ